สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ Capture หน้าจอนะครับ หรือว่า Capture บางส่วนของหน้าจอ หรือว่าถ่ายรูปบางส่วนของหน้าจอนะครับ เพื่อประโยชน์ในที่นี้ก็เช่นอาจจะเป็นคนที่จะแปลข่าวนะครับ อยากได้ส่วนเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องการทั้งหน้านะครับ หรือว่าจะนำเสนอซื้อนะครับ เดี๋ยวต้องซื้อเกี่ยวกับโควิดนะครับ จะเสนอซื้อ Product ตัวนี้นะครับ หรือจะเสนอซื้อ Product ตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะใช้วิธีการ Print นะครับ Print เป็นกระดาษไปของงบประมาณนะครับ ก็กด Ctrl P นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะ อะไรแปลกๆนะครับ มันจะแปลกๆ แล้วมันก็จะติดอะไรไม่รู้มาข้างล่างเยอะแยะ หรือบางทีเราอยากเห็นโลโก้ไม่มีโลโก้ เราอยากเห็นข้างล่างไม่มีข้างล่างนะครับ เราต้องการ อยากได้รูปอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ รูปอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ก็เรามีนะครับของมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือนะครับ กดด้านขวามือนะครับ ขวามือล่างๆเนี่ยครับใกล้ๆนาฬิกานะครับ บางท่านอาจจะยัง บางท่านอาจจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ มีแค่แถวเดียวนะครับ ก็กด expand ขึ้นมานะครับ มันจะมีเยอะขึ้นนะครับ Tool ตัวนี้ชื่อว่า Screen Snap นะครับ Screen Snap สามารถจะกด ตึ๊บนะแล้วก็เป็นสกรีนจะเป็นรูปสีดำนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าของท่านเป็น Windows 10 รุ่นเก่านะครับ ถ้า 10 รุ่นไหนจะมีนะครับ ถ้า 10 รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ จะสามารถหาได้ใน ทางนี้นะทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรง Windows Accessory นะครับ แล้วก็ Snapping Tool นะครับ Snapping Tool กดขึ้นมา มันก็จะเป็น Windows ลอยๆ อย่างนี้นะครับ กด New นะครับ แล้วก็สามารถจะเนี่ยครับ Capture ในส่วนที่เราต้องการหน้า ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเรา มาดูกันที่ตัวใหม่ดีกว่านะครับ กดจากด้านขวานะครับ ถ้าใครexpand นะฮะก็คือจะเห็นตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอจะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็สามารถจะเลือกในส่วนของ rectangle snap นะครับ หรือจะเป็นทั้งหน้าจอก็ได้นะครับ แต่ว่า เราจะเลือกในส่วนของ rectangle นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะ เราต้องการแค่นี้นะครับ แค่นี้ จากนั้นนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเปิดหน้าตาของ Snap and Sketch ขึ้นมานะครับ เราสามารถจะขีดนะ ใช้ปากกานะครับ สีเหลืองนะครับ สีฟ้านะครับ ขีดได้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็กด Save นะครับ แล้วก็สามารถจะเซฟเป็นวิดีโอเป็นรูปภาพได้นะเป็นรูปภาพได้เป็น PNG นะครับ แล้วก็อาจจะส่ง ให้ได้ หรือ ถ้าสะดวกกว่านั้นเนี่ย เราสามารถจะกด Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Microsoft Word นะครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็กด Paste มานะครับ รูปก็จะมาเลยนะครับ เราก็ พิมพ์ได้เลยนะครับ ขอสั่งซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ อีกอันหนึ่งนะครับเช่น Shopee นะครับ ดูใหม่นะครับ กดตรงนี้นะครับ Snap to นะครับ แล้วก็ Shopee เอาแค่นี้ กดตรงนี้นะครับ กด เซฟเป็นไฟล์ ก็กดเซฟแล้วก็เซฟที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะกด Copy นะครับ แล้วกด Microsoft Word ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Paste ตรงนี้นะครับนี่ก็ได้นะครับ หรือประโยชน์ในการที่จะตัดข่าวตัดรูปนะครับได้หมดนะครับ เช่นนะครับ กด ตรงนี้นะครับ snap นะแล้วก็แค่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ ขีดไฮไลท์ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Copy ลงไปใน Microsoft Word หรือว่า Save นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็จริงๆมีประโยชน์อย่างอื่นเยอะแยะนะครับ เช่นเห็นรูปสวยๆในเว็บนะครับ ก็จะ Copy ลงมาวางได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เราจะทำการเซฟตั้งแต่ ต้นเว็บไซต์นะครับ ไล่ลงมาถึง ข้างล่างเว็บไซต์เลยนะครับ โดยใช้ปลั๊กอินนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ดูคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ